ครับผม
ค่ะ แหมฝนตกทุกวันเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นคนไอคนไม่สบายกันเยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าเชื้อโรคสมัยใหม่นี่แข็งแรงมาก
นะ
นะกว่าจะแบบเป็นแล้วหายทีนะคะ ก็เป็นห่วงทุกๆคนนะคะดูแลสุขภาพดีๆ
แต่ผมก็ง่วงนะ ง่วงไหม
จะให้ดีต้องกินวิตามินซีค่ะ
อ๋อเหรอ
เหรอ
แหม ตอนแรกที่ผมง่วงมากเลย
คนนี้ง่วงตลอดขี้เศร้าตลอด
ตอนเช้าเนี่ยผมง่วงมากแต่ว่าตอนนี้ไม่ง่วงแล้ว
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าข่าวแรกของวันนี้เนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานอย่างมากเลย
ขนาดนั้นเลย
มากๆคือตื่นเลยเพราะว่าเป็นข่าวความเคลื่อนไหวแรกนะครับของ 30 สาวงามที่ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับกับเวทีการประกวด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
Miss Thailand World ปี 2010 ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยสวยมากๆนะฮะโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับ
เบิกตาดูให้ดีเลย ค่ะ
สาวๆผู้ผ่านเข้ารอบ 30 คน Miss Thailand World ปี 2010 ปฏิบัติภารกิจแรกด้วยการถ่าย VTR แนะนำตัวเองในรายการสีสันบันเทิงสดของเรานี่เองนะครับและถ่ายภาพสูติบัตรขึ้นทำเนียบเป็นนางงาม 30 คนสุดท้ายแห่งเวทีอันทรงเกียรติที่ Create Image Studio ซึ่งนี่นะครับเมื่อเห็นจากท่าโพสของแต่ละคนแล้วต้องบอกเลยว่าพวกเธอนั้นพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเลยจริงๆแถมยังได้ชุดสวยหลากสไตล์เพิ่มความสง่างามจากห้องเสื้อดูบูตองมาทำให้ 30 สาวงามได้สวยสะพรั่งราศีจับเอามากๆซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับสาวๆของเราเนี่ยจะบินลัดฟ้าไปปฏิบัติภารกิจหลักของการประกวดที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับนั่นก็คือการพัฒนาโรงเรียนบ้านแหลมทรายเพื่อสืบสานสโลแกนงามอย่างมีคุณค่าเพื่อการศึกษาเด็กไทยครับ
ชอบค่ะ ก็ น่ารักดีค่ะ รู้สึกว่าเพียบพร้อม เตรียมขึ้นเวทีเลยค่ะ
เปลี่ยนลุคไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็มาแบบว่าแนวสง่าสวยกันครบทุกคนก็ ดูดีค่ะ
ต่างคนต่างมี character ของตัวเองไป แล้วก็ต่างหลากสีด้วย
ทางบ้านช่วยเชียร์เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วย
ผมอ่าน
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
ไปภูเก็ตดีกว่า
<laughs> บอกอากาศกันเลยทีเดียวนะคะ ก็สวยทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ประกวดในปีนี้นะคะ ก็ขอให้พกพาความมั่นใจนะคะ
ครับผม
รวมไปถึงความรอบรู้ต่างๆนะคะ เอามาฟาดฟันกันบนเวทีเลย
นี่แค่ก้าวแรกเองนะ ถือได้เลยว่าสาวๆในเวทีนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ
ได้ข่าวว่าก่อนจะผ่านมา
นะ
30 คนนี่นะ เจอคำถามโหดๆหินๆมาทั้งนั้นเลยนะคะคือแบบคำถามที่ตอกหน้าโอ้ตกใจแต่ว่าแก้สถานการณ์กันดีทุกคนเลยที่ผ่านเข้ามารอบ
เนาะ ครับ
30 คนนะคะยอดเยี่ยมมาก
ครับ คือบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆกับสาวๆเวทีนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องรอดู ใช่แล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรุ่นพี่นะฮะที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่อย่างคุณซีนะครับซึ่งตอนนี้ได้มีงานเนี่ยเข้ามามากมายเลยใช่ไหมมีทั้งสีสันบันเทิงสดนะครับ
ค่ะ ฮะ นั่นไงขายกันเอง
นะมีทั้งสีสันบันเทิงสดมีรายการวิทยุนะฮะและเอ๊ะเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมเปิดดูช่อง3นะผมเห็นคุณซีด้วยแหละ
ค่ะ
กับรายการ เรื่องเล่า
เขินนะ
<laughs> กับรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เคยต้องอ่านข่าวมา ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการประกาศข่าวไอทีนะคะ
กับประสบการณ์นะ ครับผม
ซึ่งก็เป็นช่วงใหม่ที่เพิ่ง on air ไป
อืม
ขายข่าวตัวเองอะแบบไม่เคยมาก่อนรู้สึกเขินๆยังไม่รู้
นะฮะ <laughs> อย่าไปเขินครับอย่าไปเขินครับผม
อย่าไปเขินขายเลยใช่ไหมคะ
ขายเลยครับ
ก็เป็นช่วงของ Weekly C3 นะคะ ก็จะเป็นการประกาศข่าวไอทีก็จะเจอกับ
ครับ
Cee ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ในเรื่องเด่นเย็นนี้ประมาณช่วงเวลา5โมงเย็นถึง6โมงเย็นนะคะ
อืม
ก็รอดู
อืม
Cee สักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าก็จะมาพูดถึงเรื่องของข่าวไอทีเทคโนโลยีที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ค่ะ
อ๋อครับ
นี่ สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงของ Weekly C3 กับ Cee Chatpawee ตรีชัชวาลวงศ์ค่ะ เรามาติดตามความคืบหน้าของข่าวไอทีในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะมีความคืบหน้าของวงการหุ่นยนต์นะคะ ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้มีหุ่นยนต์หนึ่งตัวที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนั่นก็คือหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า Bina 48 หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์เหมือนมนุษย์ ซึ่งเป็นผู้หญิงวัยกลางคนค่ะ
My vocabulary is really large and getting bigger every day.
เธอบอกว่าตัวนี้
เธอบอกว่าเธอสามารถเรียนรู้และก็ฉลาดขึ้นได้ค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่จากทั่วโลกจากการที่เธอสามารถให้สัมภาษณ์
เป็นเทปตัวอย่างนะคะ ในวันอาทิตย์ที่แบบว่า โชว์ไปแล้วแล้วก็ feedback ดี
อืม
กับนักข่าวนิวยอร์กไทมส์นะคะ
มาก ๆเลยทีเดียวค่ะ Cee ก็รู้สึกดีใจมาก
โดยบอกกับนักข่าวเองนะคะว่า
ๆที่แบบว่าได้มีโอกาส
อืม
เธอเรียนรู้เข้าใจคำ
เข้าไปร่วมงานกับทางครอบครัว
ครับผม
ศัพท์ใหม่ๆได้จากการสนทนาค่ะ
ข่าวอย่างเต็มตัวในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็
โดยตัวของ
ครับผม
เป็นงานถนัดของ
Bina 48 นี้มี
Cee ด้วยอ่ะ
เนาะ
สมองกล
ใช่
แหมก็ต้องแสดง
ที่บรรจุข้อมูล
แล้ว
ความยินดีด้วยนะครับกับ
เอามาประมวล
ค่ะ
สาวสวยมากความสามารถอย่างคุณ Cee นะครับ
ผลนะคะทำให้การพูดคุยนั้น
ขอบคุณมากค่ะฝากช่วงของ Weekly C3 ด้วยนะคะ
เริ่มที่จะเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะน่าสนใจมากเลย
อันนี้ดูเป็นน้ำจิ้ม
ครับผม
ทีเดียวค่ะ
เพราะว่าเปิดไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเอง
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่ายังมีเ
อืม
นะคะ ก็
รื่องของหุ่นยนต์อีกหนึ่งตัว
เป็นช่วงสั้นๆ
ครับผม
จากฟากเกาหลีค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้มาจากบริษัท
2-3 นาที แต่ว่าถึงแม้เป็นช่วงสั้นๆแต่เป็นช่วงที่มีความหมายกับ
ฟิโรหรือว่า Future Robot
Cee มากๆ
อืมใช่
นั่นเองค่ะ
เลยค่ะ
ครับ
เป็นหุ่นยนต์ที่
ไหนๆก็
ครับผม
หน้าตาน่ารักแล้วก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ประเภทฮิวแมนอยด์นั่นเองค่ะ
โปรโมทให้แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางสีสันบันเทิงด้วยที่ช่วยโปรโมทกัน
อืม
แล้วก็
หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยนะคะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีฟังก์ชัน
ขอเชิญชวนแฟนๆสีสันบันเทิงนะคะ ตามไปดู Cee ด้วยวันเสาร์
ครับ
ในการบริกรโดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ
อาทิตย์นะคะ5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นในเรื่องเด่นเย็นนี้
นอกจากที่จะต้อนรับจดออ
ช่วงของ Weekly C3 ค่
อืม
เดอร์ได้แล้ว
ะ
หนุ่มๆก็ได้ยิ้มเลยนะเพราะ
นี้นะคะยังสามารถ
ขนาดนั้นเลย
ว่าเห็นคุณ Cee เพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แหมแต่คุณ Cee เชื่อไหมว่าอีกหน่อยช่อง3เราเนี่ยจะมีคุณ Cee จูเนียร์ละ
Cee จูเนียร์เลยเหรอ
แต่ Cee จูเนียร์นี่เป็นใครไปไม่ได้ก็คือเป็นเยาวชนนะครับเป็นน้องๆที่เข้ามาสมัครน้องๆที่มากความสามารถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสามารถติดตามได้กับข่าวนี้ครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารายการช่วยคิดช่วยทำโดยพิธีกรเจ้าของรายการอย่างพี่หญิงสิริบูรณ์นันทพันธ์ได้เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนคนเก่งนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 7-18 ปีมาทดสอบหน้ากล้องเพื่อเฟ้นหาคนที่ใช้ภาษาไทยได้ดีและมีความสามารถในการเล่าข่าวเหมือนพี่ๆสมาชิกครอบครัวข่าว3เพื่อมาเป็นผู้ประกาศข่าวในช่วงเด็กคิดเด็กทำของรายการช่วยคิดช่วยทำงานนี้นะครับว่าที่ผู้ประกาศข่าวเยาวชนให้ความสนใจมายื่นใบสมัครอย่างมากมายและแสดงฝีไม้ลายมือให้พี่ๆได้ทึ่งกันไปเลยครับทำเอา2คณะกรรมการอย่างพี่หญิงสิริบูรณ์และคุณกฤษเป็นปลื้ม
แล้วนั่นก็เป็นเสียงจากคุณสิริบูรณัฐพันธ์นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ประกาศสาวข่าวเช้าของช่อง 3 นี่เองนะคะ
ครับ
Cee ได้ดูทุกเช้าเลย Cee ตื่นเช้ามาดูแบบว่าสวยด้วยเก่งด้วย
มากความสามารถจริงๆ
มา train รุ่นน้องสักขนาดนี้นะคะ
นะครับ
ก็เชื่อว่าจะต้องมีผู้ประกาศเด็กๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากแน่เลยทีเดียวค่ะมาต่อกันที่พิธีกรของเราอีกหนึ่งคนดีกว่านะคะนั่นก็คือเรื่องของคุณปุ้ยพิมลวรรณนั่นเองนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ซึ่งล่าสุดค่ะน่าสงสารเหลือเกินนะคะ
ครับผม
โดนโจรยกเขาบริษัทนักเก็ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้โห
เหรอครับ
แต่ว่าตอนนี้คงไม่ต้องพูดคำว่าแสดงความเสียใจนะคะ เพราะว่าฟาดเคราะห์กันไปแล้ว หลังจากนั้นพี่ปุ้ยก็เลยมีการจัดทำเลี้ยงพระชุดใหญ่เลยค่ะ
อืม
แหมตั้งใจจะทำบุญเปิดบริษัทแฟรนไชส์ชัดนักเก็ตที่ถนนเกษตรนวมินทร์ของตัวเองกับสามีอยู่แล้วนะคะ แต่พอต้องเจอกับเหตุการณ์คนร้ายบุกทุบกระจกแล้วก็ขโมยทรัพย์สินทั้งเงินสดแล้วก็คอมพิวเตอร์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ งานทำบุญเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พี่ปุ้ยพิมลวรรณและพี่ชัดชัชพงศ์หุ่นทองคำสามีนะคะ เลยถือโอกาสเสริมสิริมงคลและก็สะเดาะเคราะห์ไปในตัวค่ะ ซึ่งก็มีข่าวดีนะคะมาพร้อมกับงานบุญว่าถ้าถึงแม้ว่าจะยังจับตัวคนที่ก่อเหตุไม่ได้ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วค่ะ งานนี้เจ้าของบริษัทคนสวย ลงมือทอดนักเก็ต ปั่นน้ำผลไม้สูตรเด็ดนะคะให้กับพี่น้องสื่อมวลชนลิ้มรสด้วยตัวเองเลยน่ารักมากเลยนะคะพี่ปุ้ยอยากให้ตัวเองเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนทำมาหากินสุจริตไม่เบียดเบียนคนอื่นค่ะ
ก็จริงๆเราตั้งใจค่ะว่ากำหนดแล้วว่าวันนี้ค่ะเราจะทำบุญเลี้ยงเพลพระกันแต่ว่าพอดีมาเกิดเรื่องขึ้นก่อนซึ่งเราก็คุยกันว่าดีนะที่เกิดเรื่องคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสเราถึงยังทำอะไรได้ทันอยู่ค่ะถ้ามันเกิดเรื่องวันศุกร์เนี่ยก็คงจะลำบากเหมือนกันได้เตรียมงานไม่ทันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าแค่นี้ก็ยังเตรียมงานถึง3 ทุ่มเลยเมื่อคืนนะครับเพราะว่า ไหนจะต้องซ่อมแซมกระจกซ่อมแซมร้านแล้วก็ สิ่งที่เตรียมไว้อย่างเช่นโคมไฟหลอดไฟเนี่ยเขาก็เอาไปด้วย
อืม
นะครับบางอย่างสายไฟที่เราเตรียมสำหรับหลอดไฟเฉพาะเนี่ยก็เอาไปด้วยทำให้
ต้องซื้อใหม่วิ่งหาซื้อใหม่
บางอย่างมันก็ยังซื้อใหม่แล้วก็ บางอย่างก็หาไม่ได้ก็ต้องขาดขาดเกินกันไป
เรื่องได้เบาะแสก็ทราบพร้อมๆกับน้องๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็อยากจะให้เป็นการทำงานของตำรวจไปก่อนเพราะบางทีตำรวจเขาอาจจะขอเวลาตรงนี้นิดนึงเมื่อวานเจอร้อยเวรที่รับเรื่องไว้แล้วแกก็บอกว่าแกก็ขอเวลาไว้นิดนึงเพราะแกกำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ ทางรองผู้กำกับเขาก็เป็นธุระให้นะครับรองผู้กำกับสน.โคครามก็เป็นธุระให้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่อยากเร่งรัดตำรวจหรือเร่งเร้าอะไรมากมายเพราะว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของเขาเรา plan แล้วครับว่าหนึ่งก็คือถ้าไม่ติดเรื่องของเหล็กดัดอะไรพวกนี้นะก็ต้องติดกล้องวงจรปิดก็ plan ไว้แล้วครับก็คิดว่าเร็วๆนี้คงติดแน่นอนเพราะว่าคงไม่ปล่อยไว้อย่างนี้
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกให้ทุกคนรู้คือว่าเราทำแบบนี้ดีแล้วนะคะเราไม่ต้องไปเอาของคนอื่นเขาเราไม่เบียดเบียนใครเราทำธุรกิจแบบถูกต้องนะคะเราไม่ไปย่ำยีธุรกิจคนอื่นนะคะแบบนี้ปุ้ยก็ว่าพออยู่พอกินดีแล้ว
โอ้โห
อืม
เป็นพิธีกรที่มองโลกในแง่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
โจรก็ช่างใจร้ายเหลือเกินนะคะ ก็ทำมาหากินกันอย่างสุจริตดีกว่านะคะ
ครับผม
จะได้ภูมิใจในน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ
อืมใช่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญนะแหมยุคนี้ข้าวยากหมากแพงทุกคนก็ทำงานด้วยความยากลำบากหมดนะคะ
ครับ
คิดริเริ่มคิดในสิ่งดีๆ
อืม
อย่าคิดว่าแบบจะต้องไปลักขโมยท่าไหนดีอยู่อย่างนี้ไม่ควรเลยค่ะ
ก็ยังไงก็ช่วยพี่เขาได้นะก็ไปอุดหนุ่นพี่เขานะครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่าไก่เนี่ยอร่อยมากใช่ไหมครับ
ใช ไปอุดหนุนคุณปุ้ย ค่ะ ใช่แล้ว
นะ วันนี้เราก็มีข่าว PR นิดนึงนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับทางสำนักงานพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือสพกนะครับ ได้เชิญผู้ที่ร่วมสนใจนะครับสมัครประกวดวงดนตรีชิงถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากับวงดนตรี3ประเภทนะครับก็คือวงดนตรีโปงลางพื้นบ้านวงดนตรีลูกทุ่งนะครับและก็วงดนตรีสากลซึ่งผู้ใดนะครับที่สนใจก็สามารถเข้าประกวดได้ตั้งแต่ ขอประทานโทษครับสามารถเข้าสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับและก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักส่งเสริมและพัฒนานันทนาการกลุ่มนันทนาการเด็กและเยาวชนนะครับเบอร์โทร 022141509 และ 0824560209 ครับผม
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่น่าเข้าร่วมมากๆ แล้วก็น่าส่งเสริมมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ ก็
วันนี้หมดเวลาของช่วงของพวกเราแล้วล่ะช่างสั้นเหลือเกินนะคะ
ครับ ครับผม
อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
แปร ปวนแปรบ่อยเหมือนหัวใจของเราขนาดนั้นเลย
<laughs> ครับ เฮ้ย ผมไม่บ่อยนะผมใจเดียว
นี่ โอเคดีมากๆเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะสวัสดีนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับสวัสดีนะครับ